เดินหน้าต่อไปด้วยนโยบายเพื่อประชาชน ประชาธิปัตย์รับใช้ทุกคนเพื่อประชาชนประเทศไทยเจริญ
ครับกราบสวัสดีนะครับพี่น้องที่ฟังรายการอยู่ทุกคนนะครับผมสงกรานต์จิตสุทธิภากรนะครับ อาทิตย์ที่แล้วต้องกราบขอโทษด้วยเพราะว่าไปตักบาตรเทโวโรหณะนะครับที่ วัดกบนะครับวัดวรนาถบรรพตนะครับซึ่ง <coughs> เป็นประเพณีซึ่ง เราเคยทำกันมานานนะครับที่นครสวรรค์เนี่ยแล้วก็หายไปหลายปี หลวงพ่อท่านกลับมาฟื้นฟูเป็นปีที่สอง เมื่อเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับก็คนเยอะครับแล้วก็พิธีก็จัดใหญ่โตนะครับมีท่านรัฐมนตรี มาด้วยนะครับแล้วก็มาร่วมตักบาตรแล้วก็มีขบวนช้างมีขบวนสิงโตมังกรนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวตลาดปากน้ำโพ เต็มไปหมดเลยครับก็ไปร่วมตักบาตรด้วยผมเองนั้นไปในฐานะประชาชนนะครับพา พี่สาวนะครับพาครอบครัวภรรยาและลูกนะครับแล้วก็พี่สาวแฟนแล้วก็พ่อตา ไป ตั้งโต๊ะอยู่กับชาวบ้านนะครับอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ตักบาตรพร้อมกับพวกเรานะครับก็ เห็นพี่น้องหน้าตาสดใสนะครับก็ดีใจด้วยนะครับก็อย่างน้อยวันบุญนะครับบุญใหญ่เราก็ไปทำบุญกัน สำหรับวันนี้เนี่ย ก็มีกฐินอยู่หลาย หลายหลายวัดนะครับเริ่มทำกันนะครับแล้วก็ทยอยไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นช่วงออกพรรษา แต่ก่อนอื่นต้อง <coughs> ขอแจ้งหน่อยนะครับเพราะว่าอย่างที่ พี่น้องชาวพุทธทุกท่านนะครับเมื่อ สมเด็จพระสังฆราชท่านสิ้นพระชนม์นะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ย ทางรัฐบาล ก็ประกาศนะครับให้ ข้าราชการ <coughs> แล้วก็พี่น้องประชาชนทั้งหลายเนี่ย ถ้าทำได้ก็ขอให้อยู่ในช่วงไว้ทุกข์นะครับตอนแรกแจ้งมาว่าสิบห้าวัน แต่ตอนนี้ก็เป็นสามสิบวันนะครับใครอยู่วัดไหนนะครับใกล้ตรงไหนก็ ไปร่วมสักการะได้นะครับเพราะว่า ทำได้ทั่วประเทศนะครับเพราะว่า สมเด็จพระสังฆราชองค์นี้ท่านเป็น พระที่ประพฤติชอบนะครับแล้วก็เป็นพระที่ ใช้คำว่าไงครับก็ถือว่าเราเคารพได้อย่างสนิทใจนะครับท่านเป็นพระดีจริงๆนะครับผมเองนั้นเคย มีโอกาสได้เข้าเฝ้ามีโอกาสได้เจอท่านนะครับได้มีส่วนที่วัดนะครับแล้วก็พบว่าท่านนั้นเป็นคนที่ไม่เป็นนั่นเป็นพระดีนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศก็เสียใจนะครับแล้วก็แต่ก็ทำไงได้ครับใน ศาสนาพุทธของเราก็ พูดไปแล้วนะครับว่าทุกอย่างเป็นอนิจจังนะครับ ไม่มีอะไรที่แน่นอน ใคร ใหญ่มาขนาดไหนนะครับสุดท้ายก็ไม่พ้นความตายนะครับอันนี้ก็เป็นอนุสรณ์หนึ่งซึ่งอยากมา เกริ่นก่อนนะครับ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับเรื่องที่อยากจะพูดจะคุยนะครับ ถ้า จำได้ว่าพี่น้องที่เป็นแฟนรายการเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นผู้สูงอายุนะครับ แล้วก็ฟังรอฟังลิเกอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็น ชาวไร่ชาวนานะครับโดยเฉพาะชาวนาเนี่ย ตอนนี้ทุกข์หนักจริงๆครับเพราะว่า ผมออกไปพบ ข้างนอกเนี่ยครับ ปรากฏว่าทุกคนบ่นหมดนะครับว่า เอาข้าวไปจำนำเนี่ย บางรายก็เดือนกว่าๆแล้วครับตั้งแต่ ตั้งแต่กันยานะครับบางรายก็ไปเมื่อต้น ตุลานี้นะครับ ก็สรุป ตั้งแต่วันแรกนะครับที่ เปิดโครงการคือวันที่หนึ่งตุลามาเนี่ย จนถึงวันนี้วันที่ยี่สิบ เจ็ดแล้วนะครับ ตุลาเนี่ย ก็เกือบเดือนแล้วเนี่ยปรากฏว่าพี่น้องที่เอาข้าวไปเนี่ย ยังไม่มีใครได้เงินเลยนะครับ ใบประทวนก็บางรายก็ได้แล้วบางรายก็ยังไม่ได้ อันนี้เป็นความทุกข์สาหัสนะครับเพราะว่า พี่น้องหลายคนเนี่ยกว่าจะปลูกข้าวได้เนี่ยก็ใช้เวลาสามเดือนสี่เดือน คอยหว่านปุ๋ยคอยฉีดยาไล่แมลงนะครับ ไล่เพลี้ยไล่อะไรนะครับดูแลกันมาสามเดือนเศษๆก็ไม่มีรายได้เลยนะครับในช่วงสามเดือน ตั้งแต่ สิงหากันยาตุลามาเนี่ยครับ แล้วก็หวังครับว่า เดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วจะได้มีเงินใช้นะครับ และถ้าเกี่ยวข้าว ได้เงินใช้ทันเนี่ย ก็จะมาเข้าช่วงเทศกาลออกพรรษาพอดีนะครับจะได้ไปทำมงทำบุญกันนะครับแต่ปรากฏว่า เงินยังไม่ได้ครับไอ้ไม่ได้ไม่ว่านะครับในรอบปีนี้เนี่ย ทุกข์หนักเข้าไปอีกเพราะว่า คือเหมือนจะโชคดีแต่ก็โชคร้ายก็มีปนมาด้วย ก็คือพี่น้องที่ทำนาในรอบปีนี้เนี่ยปรากฏว่าปีนี้ เพลี้ยไม่กวนนะครับ ยาฆ่าแมลงก็ใช้ไม่มากนะครับ ผลผลิตก็เยอะครับ ออกมา บาง ชาวนาบางคนนี่บอกทำนาได้ไร่ละเป็นร้อยถังนะครับ เฉลี่ยก็ แปดสิบถึงเก้าสิบ ถังขึ้นไป แต่ปรากฏว่า พอเวลาไปจำนำเนี่ย เขารัฐบาลเขาบอกว่า ครอบครัวหนึ่งเนี่ย เขาให้จำนำได้ไม่เกิน สามแสนห้าหมื่น บาท ถ้าตีเป็นข้าวก็ประมาณ ยี่สิบกว่าถังเองยี่สิบ ยี่สิบกว่าตันนะครับยี่สิบห้าตันประมาณนั้นนะครับ นะครับ ก็คือ มีนาสักยี่สิบไร่อย่างเงี้ยครับหรือสามสิบไร่เนี่ยก็พอได้ แต่คนที่มีนามากกว่านั้นเนี่ย ข้าวมันเหลือครับ เอาไป ห้า ห้าสิบ เกวียนนะครับ ไปจำนำแล้วปรากฏว่า เขารับแค่ ยี่สิบห้าเกวียนอย่างเงี้ยครับ ที่เหลืออีก ยี่สิบห้าเกวียนเนี่ย ราคาที่เขารับซื้อสดเนี่ยก็ถูกครับ สมัยแรกๆเนี่ยยังได้ เก้าพัน บ้าง หมื่นบ้างนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เหลือ หกพันห้าร้อย ครับ ถ้าข้าวไม่ดีนี่เหลือ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้น บางแห่งที่เก็บเกี่ยวตอนที่ ข้าวยังไม่สุกเต็มที่แต่ต้องการหนีน้ำเนี่ย ก็จะเหลือ สี่พันห้าร้อย ห้าพัน เองครับ ปรากฏว่าอันนี้นะครับพี่น้องก็บ่นมากนะครับว่า มันไม่คุ้มอะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ย แค่ค่าเช่าเนี่ยก็ไร่ละพันบาทก็ไปแล้วครับ แล้วยังไม่รวมค่าอื่นๆอีกค่าพันค่าอะไรอีก ฉะนั้นเนี่ยปีนี้ก็เป็นปีเดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนแห่งการที่ทุกคนรอเงินกันครับ นี่บางคน ไม่มีเงินจริงๆก็ต้องไปกู้นอกระบบครับกู้นอกระบบนี่ก็ดอกเบี้ย ร้อยละสามนะครับแต่ไม่ได้สามต่อปีนะครับ ร้อยละสามต่อเดือน ก็เอาเงินกู้มาใช้ก่อนก็หวังว่าเดี๋ยว ใบประทวนออก ธกส.ก็จะโอนเงินเข้ามาให้นะครับ ก็ใช้ไปก็ ไม่สบายใจครับเพราะมันเป็นเงินกู้ ดอกเบี้ยก็ทวีขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นความทุกข์จริงๆเพราะว่า รู้สึกได้ครับว่า ชาวนาไม่ได้หน้าใสเหมือนที่เคยเจอกันนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่มันเป็นผลพลอยได้ก็คือ พอชาวนาไม่มีเงินกินไม่มีเงินจากการจำนำเนี่ย ก็พลอยทำให้ ร้านค้าร้านขายในตลาดซบเซาไปด้วยครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว ตลาดปากน้ำโพจริงๆเนี่ยธุรกิจดีไม่ดีเศรษฐกิจดีไม่ดีเนี่ยดูจากราคาข้าวดูจากเงินที่ชาวนาได้เป็นหลัก ถ้าปีไหนข้าวดี ชาวนาได้เงินตรงตามเวลาเนี่ยธุรกิจก็ดีครับแต่ปีไหนที่ รัฐบาลอย่างปีนี้ครับรัฐบาลยังไม่ยอมจ่ายเงินให้เนี่ย ไม่รู้ว่ามีเงินหรือเปล่านี่ครับปรากฏว่า เศรษฐกิจในนครสวรรค์ก็เหี่ยวไปด้วยครับตอนนี้ ไปในตลาดหลายคนก็บ่นว่าไม่ดีเลยนะครับอันนี้ก็เป็น ความทุกข์อย่างหนึ่งที่อยากจะมาเล่าให้ฟังครับ ทีนี้ ย้อนจากเรื่อง ในพื้นที่ กลับเข้าไปในกรุงเทพบ้างครับ กรุงเทพเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็ไม่ดีครับเพราะว่า กฎหมายนิรโทษกรรมเนี่ย มันผ่านวาระแรกมาเนี่ย ตอนแรกก็บอกว่า จะยกโทษให้เฉพาะคนที่ไม่มี ความตั้งใจที่จะทำความเดือดร้อนเช่น เพื่อนๆชวนไปประท้วง ก็นั่งรถไปกับเขา ไปนั่งชุมนุมในที่ บนถนนบ้างอะไรบ้างนะครับตำรวจก็มาจับไป ก็ตั้งข้อหาว่าไป ทำเรียกบุกรุกสถานที่ต่างๆซึ่งเป็นโทษเขาเรียกว่าลหุโทษนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ย พวกเราแม้เราเป็นฝ่ายค้านเราก็เห็นด้วยครับว่าควรจะนิรโทษกรรมซะ เพราะคนเหล่านี้จะได้ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรจะได้กลับไปทำหากินได้ปกตินะครับแต่คนที่ทำผิดใหญ่ๆ เช่นไปเผาศาลากลางบ้างนะครับไปยิงปืนบ้างไปทำอะไรบ้างนะครับ พวกนี้ครับ ก็ควรจะต้อง ว่าไปตามความผิดปกติคือขึ้นศาลไป ทั้งสองฝ่ายนะครับคือทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็เห็นด้วยกับแนวคิดนี้ ก็ผ่านวาระแรกออกไป แต่ปรากฏว่าพอเวลาไปเข้าวาระสอง ถึงเวลาจริงๆ เขา ยกข้อความพวกนี้ออกหมดเลยครับ แล้วก็ มีกรรมาธิการท่านหนึ่งก็ เสนอข้อความใหม่เข้ามา ซึ่งข้อความใหม่นี่ปรากฏว่ายกโทษหมดเลย ใช้คำทันสมัยหน่อยตอนนี้ก็คือยกเข่งเลย ก็คือไม่ว่าฝ่ายไหนฝ่ายไหนเนี่ยไปทำอะไรมาเนี่ย ก็จะยกโทษให้หมด นะครับไม่มีความผิดอะไรเลย เรียกว่าหัวขาวๆ ซึ่งก็ แปลกใจนะครับเพราะว่า แม้แต่ฝ่ายที่อยู่กับรัฐบาลเองก็ยังออกมา ตำหนินะครับโดยเฉพาะคุณแม่ของน้องเกดเนี่ย ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเชียร์เต็มที่นะครับ คุณแม่น้องเกดนี่ออกมาพูดเลยนะครับผมอ่านจากหนังสือพิมพ์เนี่ย บอกเลยบอกว่า ทำแบบนี้เหมือนกับยิงซ้ำคนที่ตายไปแล้วอีกนะครับ คำว่ายิงซ้ำก็คืออะไรครับ เพราะว่า คนที่ได้รับ บาดเจ็บล้มตายไปเนี่ยครับ เขาก็อยากจะรู้ว่าใครที่ไปทำให้ลูกเขาเสียชีวิต เขาก็อยากให้มีการฟ้องศาลมีการสืบพยาน มีการหาตัวผู้ทำผิดมาลงโทษนะครับ แต่ปรากฏว่า กฎหมายฉบับนี้บอกว่าให้ยกโทษหมดเลย นั่นพูดง่ายๆภาษาเราก็คือ ลูกของเขาก็จะตายฟรี ไม่ฟรีเท่าไหร่หรอกครับได้เงินไปเจ็ดล้านห้า แต่แต่ไม่รู้ว่าใครทำให้ลูกเขาเสียชีวิตนะครับ อย่างเสแดงก็เหมือนกันครับ ถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านเนี่ย ก็เท่ากับว่า ไม่ต้องไปหาเลยว่าใครเป็นคนยิงเสแดงนะครับ อันนี้ก็อยากจะเล่าให้พวกเราฟังครับว่า มันแปลกนะครับเพราะว่า ตอนที่เกิดเรื่องเนี่ย ฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ก็พูดตลอดว่าต้องเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้ ฝ่ายรัฐบาลเก่านะครับโดยท่านอภิสิทธิ์ก็บอกว่า รัฐบาลไม่ได้ทำเจ้าหน้าที่รัฐก็ไม่ได้ทำนะครับ แล้วก็ทหารที่เสียชีวิตเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไงว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลทำเอง นอกจากอีกฝ่ายหนึ่งนะครับก็ใช้คำว่าพวกเสื้อดำนะครับ ก็จะหาทางจับมาลงโทษ แต่ปรากฏว่า พอเขาเป็นรัฐบาลเองเขากลับ ยก โทษให้หมดเลย ซึ่งก็แปลกว่า ตอนแรกว่าจะเอาคนผิดตอนนี้กลับไม่เอาคนผิดก็เลยมีข้อสงสัยว่า แล้วใครเป็นคนผิดแน่ๆฝ่ายเราหรือฝ่ายเขานะครับฝ่ายรัฐบาลในอดีตหรือฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับแต่ที่ผม รู้สึก ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ เบื่อเบื่อในช่วงนี้ก็คือ ในขณะที่พี่น้อง กำลังรอเงิน จำนำข้าว ในขณะที่พี่น้องต้องไปกู้เงิน เพื่อมาจับจ่ายใช้สอยในชีวิตปกติ ในขณะที่ข้าวของพากันขึ้นราคาแพง ค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ พี่น้องประชาชนชักหน้าไม่ถึงหลังเนี่ย ปรากฏว่าในสภาเนี่ย ตั้งแต่เดือนสิงหามานะครับ สิงหากันยาตุลาเนี่ย ไม่มีเรื่องนี้เลยครับ รัฐบาลไม่เคยเอาเรื่องของแพงเข้าสภา ไม่เคยออกมาตรการช่วยเหลือ ลดราคาหรือจัดมหกรรมสินค้าครับ ในสภามีแต่เรื่องไม่เป็นเรื่องครับ เช่น เรื่องแก้กฎหมาย รัฐธรรมนูญ เรื่องแก้มาตราหนึ่งเก้าศูนย์ เรื่องนิรโทษกรรม อย่างเงี้ยครับ สามเรื่องสี่เรื่องนี้ครับวนกันเข้าไป ดูเหมือนจะสนใจแต่เรื่องหลักๆเรื่องแค่นี้ครับไม่ใช่เรื่องของชาวบ้าน ซึ่งพวกเราก็บอกว่า พอได้แล้วไม่เห็นต้องรีบร้อนอะไรเลยเอาเรื่องชาวบ้านเข้ามาแก้ไขกันดีกว่า ซึ่งรัฐบาลก็ไม่ได้ฟังเสียงของเรานะครับก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะทำเรื่องนี้ อันนั้นนะครับทำให้พวกเรารู้สึก เศร้าใจนะครับแล้วก็ไม่สบายใจ แล้วก็ดูบรรยากาศการเมืองแล้ว เดือนพฤศจิกาเนี่ยครับ ค่อนข้างที่จะร้อนอีกแล้วนะครับ แล้วก็ผมก็เห็นใจชาวบ้านครับไปถามชาวบ้านก็บอก เบื่อการเมืองที่สุดเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยทำมาหากินก็ลำบากอยู่แล้ว ยังต้องมายุ่งกับ การเมืองซึ่งทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้นสักทีนะครับ ผมก็ถือโอกาสนี้ อขอชี้แจงนะครับว่า ในฐานะที่อยู่พรรคประชาธิปัตย์แล้วก็เป็นฝ่ายค้านเนี่ย พวกเราไม่ได้ตั้งใจที่จะค้านทุกเรื่องนะครับ เรื่องไหนที่เป็นประโยชน์กับชาวบ้านเนี่ยเราช่วยเต็มที่ครับกฎหมายบางเรื่องนี้เราผ่านให้ หมดเลยครับมีกฎหมายเรื่องหนึ่งครับเรื่องเกี่ยวกับกีฬา ปรากฏว่ามีใครเห็นไม่มีใครไม่เห็นด้วยเลยครับได้ ทั้งรัฐบาลทั้งฝ่ายค้านยกมือสนับสนุนหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เรากำลังจะบอก รัฐบาลว่าให้มาสนใจชาวบ้านบ้าง ชาวบ้านเขาเดือดร้อนจะแย่แล้วนะครับ มาบริหารความทุกข์ ลดความทุกข์ของชาวบ้านบ้างนะครับแต่ดูเหมือน รัฐบาลก็ไม่สนใจนะครับ สนใจแต่เรื่องของพวกกันเองนะครับจะทำให้พวกกันเองนั้น ออยู่สบายนะครับ ทีนี้ปัญหาใหญ่ซึ่งกำลังจะตามมาตอนนี้ก็คือเรื่องเศรษฐกิจครับ เราพูดกันมานานแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่ดี แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันไม่ดียังไงนะครับ ล่าสุดเนี่ย ตัวเลขรัฐบาลก็ออกมาแล้วครับว่า เดือนกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย รัฐบาลส่งออก ลดมากที่สุดนะครับถึงถึงขั้นติดลบเลยนะครับ แล้วก็อัตราการเติบโตของประเทศเนี่ย เดิมตอนแรกตั้งไว้ที่ห้า ลงมาเหลือสี่ลงมาเหลือสาม มีคนพูดว่าอีกสองเดือนอาจจะเหลือแค่หนึ่งเองนะครับ ทีนี้บางคนฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจว่า ไอ้อัตราการส่งออกกับอัตราการเติบโตของประเทศเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับเรานะครับตอบว่าเกี่ยว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มันก็เหมือนเรา ทำหากิน ขายของนะครับ เวลาตอนเย็นเนี่ย เราเตรียมกับข้าวนะครับเราจะไปขายข้าวแกง ที่ริมน้ำเนี่ย เราก็ต้องดูก่อนว่าเราลงทุนเท่าไหร่นะครับ เราไม่รู้ว่านี้ฝนจะตกหรือเปล่า วันนี้คนจะมาซื้อของเยอะหรือเปล่า แต่เราก็ต้องซื้อไก่ ซื้อหมูซื้อผักเตรียมไว้ครับ เราก็คำนวณดูว่าเราจะขายได้เท่าไหร่ แล้วเราก็เข็นรถไปตอนเย็นนะครับแล้วก็ไปขาย ถ้าวันไหนโชคดี ขายได้เยอะ คนมาซื้อของเราเยอะ เงินเราก็ได้มากกว่าที่เราลงทุนไป เช่น เราซื้อวัตถุดิบมาประมาณแปดร้อยบาท เราไปขายเสร็จตอนเย็น ตอนสี่ห้าทุ่มเรากลับบ้านเรามีเงินติดกระเป๋ามา หนึ่งพันสองร้อย บาท อย่างนี้ถ้าเกิดเรากำไรสี่ร้อยบาท เราก็เอาเงินแปดร้อยไปซื้อของเหมือนเดิม แล้วเราก็เก็บเงินสี่ร้อยเป็น ค่าใช้จ่ายของเราอย่างนี้ ก็เหมือนกับว่าธุรกิจหรือการค้าของเราไปได้ แต่ประเทศนี้ครับตอนนี้ครับ ขายของไม่ได้ครับ ส่งออกเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่หมายความว่าไม่มีคนมาซื้อของเราครับ แต่เราต้องสั่งน้ำมันเข้าทุกวัน พอรถทุกคันก็ต้องวิ่งก็ต้องใช้น้ำมัน และโชคร้ายคือประเทศไทย ไม่มีน้ำมันเป็นของตัวเองครับ ก็ลองนึกดูครับ ทุกวันต้องเอาเงินไปซื้อของ เขาเอาเงินตัวเองไปจ่ายเขาครับ แต่พอ ตอนสิ้นวันเนี่ยเงินเข้าไม่มี แล้วอย่างนี้จะไปยังไงครับ พอเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆอีกหน่อยประเทศเราก็มีแต่หนี้ครับ เพราะเรามีรายจ่ายทุกวันแต่รายรับน้อยลงเรื่อยๆถ้าเป็นอย่างนี้ไปอีกสัก สี่ห้า เดือนเนี่ยผมว่า ลำบากกันทั้งประเทศแน่นอน นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่ง มาเล่าให้ฟังครับสำหรับในพื้นที่นะครับอาทิตย์ที่แล้ว ทั้งอาทิตย์เนี่ยไม่มีการประชุมสภานะครับเพราะว่าวันที่ยี่สิบสามเป็นวันปิยะ แล้วก็ยี่สิบสี่รัฐบาลก็ถือโอกาสหยุดหนึ่งวันนะครับ แล้วก็ผมเองมีโอกาสลงพื้นที่นะครับแต่ช่วงนี้เนี่ย ก็จะลงไม่มากนักเท่าไหร่เพราะว่า ชาวนาในพื้นที่เนี่ยพี่น้องผมเนี่ยส่วนใหญ่ทำนา แล้วก็วุ่นสารวนอยู่กับการ เกี่ยวข้าวนะครับแล้วก็ขายข้าว ฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมก็จะน้อยลงนะครับ ก็มีโอกาสไปพบพี่น้องชาวบ้านมะเกลือนะครับ บ้านแก่งนะครับ วันก่อน ไปติดตาม โครงการนะครับไปพบ เจ้าหน้าที่จากกรมทรัพยากรน้ำเนี่ย มาเจาะบ่อที่ วัดหนองขนงนะครับโรงเรียนนะครับหนองขนงนะครับ ซึ่งก็เป็นข่าวดีเพราะว่าอย่างเงี้ยอีกหน่อย พี่น้องนักเรียนเด็กๆนะครับคุณครูเนี่ยจะได้มีน้ำสะอาดดื่ม ที่หนองขนงหรือที่ตำบลวัดกดตำบลหนองกรดเนี่ยครับ เป็นพื้นที่ที่อาภัพนิดหนึ่งครับไม่เหมือนที่ บ้านมะเกลือหรือบ้านแก่งก็คือ น้ำไม่ค่อยดีครับเจาะลงไปแล้วเนี่ย ไม่เจอสนิมบ้างก็ไปเจอน้ำกร่อยบ้าง แต่ อันนี้เนี่ยทางกรมทรัพย์เขาแจ้งบอกว่า เขามีเครื่องมือเครื่องกรองแบบใหม่สามารถที่จะเปลี่ยนน้ำกร่อยเนี่ยให้เป็นน้ำดีได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง แล้วก็จากนั้นผมก็ไป ตามตามท่านนายกอบตต่างๆนะครับก็ไปสอบถามว่าจะทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ ทราบมาว่า ตอนนี้งบประมาณปีห้าหกเริ่มทยอยลงแล้วนะครับแล้วก็ เดือนพฤศจิกาเนี่ยก็จะเริ่มมีการก่อสร้าง แล้วก็ปัญหาต่างๆที่ชาวบ้านเผชิญอยู่เนี่ยก็จะค่อยๆได้รับการแก้ไข เพราะว่า งบมาแล้วก็จะดำเนินเดินหน้าต่อไปได้นะครับสำหรับตัวผมเอง อาทิตย์นี้ก็จะเข้าสภาวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดก็คือวันพุธพฤหัส แต่ผมจะเข้ากรุงเทพตั้งแต่วัน วันอังคารนะวันจันทร์เย็นๆนะครับหรือว่าจะอังคารเช้าเนี่ยก็จะเข้ากรุงเทพนะครับ แล้วก็วันที่สี่นี่ท่านประธานสภาก็นัด ที่จะ ลงมติวาระสามรัฐธรรมนูญอีกแล้วครับ ทางการเมืองนี่ถือว่าร้อนสุดๆนะครับ ก็ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็หวังว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ดี สำหรับผมแล้วเนี่ยครับ พูดแล้วหลายครั้งก็จะขออนุญาตพูดอีกครั้งหนึ่งก็คือว่า อยากให้พวกเราเนี่ยได้รวบรวมนะครับติดตาม การเมืองนะครับแต่อย่าไปฝังใจมันมาก ก็คือว่า ดูว่าเป็นยังไงแล้วก็เก็บข้อมูลไว้ผมไม่อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ พลิกผันนะครับอยากให้รัฐบาลนี้ บริหารประเทศได้ไปจนครบสี่ปี แล้วพวกเราเป็นทำตัวเป็นครูครับเราก็เก็บคะแนน ถ้าเขาทำดีเราก็ให้คะแนนบวกไป ถ้าเขาทำไม่ดีเราก็ใส่คะแนนติดลบไปนะครับบวกไปเรื่อยๆลบไปเรื่อยๆ พอถึงสิ้นปีพอถึงหมดวาระ จะเลือกตั้งใหม่เราก็มาดูกันว่า เราจะให้เขาเป็นรัฐบาลต่อไปหรือเปล่า ถ้าเราเห็นว่าบริหารมาสี่ปีพวกเรามีความสุขขึ้น มีเงินเพิ่มขึ้นชีวิตดีขึ้นเราก็เลือกเขาต่อครับ แต่ถ้าเกิด ดูแล้วสี่ปี บรรยากาศไม่ดีข้าวของแพงเป็นหนี้เพิ่มขายของไม่เคยได้นะครับ แล้วก็ ไปไหนมาไหนก็ โศกเศร้ากันนะครับเหี่ยวกันนะครับไม่มีความสุขเนี่ย เราก็ ให้โอกาสพรรคอื่นซะนะครับสำหรับตัวประชาธิปัตย์เองนะครับตอนนี้ก็ ตั้งใจนะครับที่จะหานโยบายดีๆ มาให้พวกเรานะครับโดยที่ จะออกแบบจะวางแผนพัฒนาประเทศ ให้เดินหน้าไปอย่างดีเอาแบบว่า ไปแล้วทุกคน ได้ประโยชน์หมดนะครับ ก็ขออนุญาต เหลือเวลาอีกสัก สองนาทีนะ ขออนุญาตเล่านิดหนึ่งครับของเราเนี่ย เราให้ความสำคัญกับเรื่องของเด็กเรื่องการศึกษา เรื่องความเป็นอยู่ ความทุกข์สุขภาพนะครับเรื่องสาธารณสุขครับ เรื่องรถไฟความเร็วสูงนั้น เราก็ให้ครับแต่เราให้น้ำหนักพอๆกับเรื่องอื่นด้วยนะครับ เรื่องการเกษตรเรื่องแหล่งน้ำเนี่ยครับเราก็ให้ความสำคัญ เราไม่ได้ไปทางเดียวเราจะไปสี่ด้านพร้อมๆกันนะครับแล้วที่สำคัญคือนโยบายเรื่องข้าวเนี่ย เรื่องประกันราคาเนี่ยครับเราก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขใหม่ ตั้งใจว่าเที่ยวหน้าจะทำให้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็พี่น้องชาวนาเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุด เพราะของเราเนี่ยแตกต่างครับของเราเนี่ย ปลูกข้าวแล้วเนี่ย เราก็มีส่วนต่างให้แน่นอน ปลูกข้าวแล้วน้ำท่วมฝนแล้งเพลี้ยลงนะครับเราก็มีเงินชดเชยให้เงิน เยียวยาให้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับซึ่ง เราคิดว่า สิ่งที่เราจะทำนั้นเป็นประโยชน์กับพวกพี่น้องมากกว่า และมีโอกาสผมจะมาคุยรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ก็คงหมดเวลาแล้วนะครับ ขออนุญาตกลับลาไปก่อนนะครับแล้วอาทิตย์หน้ามาพบกันใหม่เวลานี้นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
เดินหน้าต่อไปด้วยนโยบายเพื่อประชาชน ประชาธิปัตย์รับใช้ทุกคนเพื่อประชาชนประเทศไทยเจริญ